พัทยา เมืองท่องเที่ยวระดับโลกที่ไม่เคยหลับไหล ด้วยสีสันของแสงอาทิตย์ที่โอบล้อมทะเลไว้ คลื่นลมที่พัดพาเอารอยยิ้มของนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก มาเยือนเมืองศิวิไลนี้อย่างไม่ขาดสาย โดยได้รับการดูแลความปลอดภัย จากสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา แห่งนี้ จากตำนานเมื่อครั้งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้หยุดพักผ่อนบนเขาลูกเดียวของที่นี่ จึงเป็นที่มาของชื่อชุมชนแห่งนี้ว่า หมู่บ้านทัพพระยา บวกกับลมทะเลที่พัดผ่านในฤดูฝน เรียกชื่อตามท้องถิ่นว่า ลมพัทยา และกลายเป็นหมู่บ้านพัทยามาจนถึงปัจจุบัน จากชุมชนประมงเล็กๆ กลับกลายเป็นแลนด์มาร์คระดับโลก จากภาพถ่ายทางอากาศของทหารอเมริกันในยุคสงครามอินโดจีน เมืองนี้จึงกลายเป็นตำนานบทใหม่ บนแผนที่ท่องเที่ยวของโลก ในปีพุทธศักราช 2511 สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาได้ถือกำเนิดขึ้น ซึ่งเป็นเพียงสถานีย่อยที่ย่อส่วนจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอบางละมุง เล็กแต่ยิ่งใหญ่ในบทบาทของการสร้างความปลอดภัยอยู่ริมถนนพัทยาสาย 2 เกือบ 16 ปี ต่อมาจึงได้ย้ายมาตระหง่านอยู่ถนนชายหาด เมื่อวันที่ 21 เมษายน 2527 ตราบจนปัจจุบัน ในวันนี้ภายใต้การนำของพันตำรวจเอกอนเนกสะทองอยู่ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา และทีมงานการบริหารความปลอดภัยชุดปัจจุบัน ได้น้อมนำนโยบายจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สู่การปฏิบัติดูแลความสงบเรียบร้อย และความปลอดภัยของเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งนี้ จากโครงสร้างของฝ่ายงานด้านความปลอดภัยเช่น งานป้องกันปราบปราม งานอำนวยการ งานจราจร งานสอบสวน งานสืบสวน ถูกแบ่งฝ่ายสายงานระบุหน้าที่ให้รองรับการบริการแก่ประชาชน ในพื้นที่ 191.97 ตารางกิโลเมตร ถูกจัดสรรแบ่งเขตรับผิดชอบการตรวจเป็น 8 เขตตรวจ 3 ชุดปฏิบัติการ หมุนเวียนตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมด้วย 16 จุดเฝ้าระวังเหตุและอำนวยความสะดวกด้านการจราจร รวมถึงชุดเคลื่อนที่เร็ว ชุดปฏิบัติการพิเศษที่พร้อมจะดูแลจุดวิกฤตตลอดเวลา เตรียมความพร้อมรองรับการบริการด้วย One Stop Service หัวใจสำคัญในการให้บริการที่มีพนักงานสอบสวนและสืบสวนเวรรอให้บริการตลอดเวลา และกระจายจุดบริการไปยังสถานีย่อย 2 จุดได้แก่ สถานีย่อยโค้งดงตาลตั้งอยู่หาดจอมเทียน และสถานีย่อยเกาะล้าน ตั้งอยู่บนเกาะล้าน ดูแลความปลอดภัยทั้งเกาะล้านเกาะสร้างมุ่งเกาะไผ่เพราะพัทยาไม่เคยหลับไหลตำรวจพัทยาก็ไม่ยอมหยุดพักเช่นกัน ในพื้นที่เขตสอบสวนของสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาทิศเหนือติดกับสถานีตำรวจภูธรบางละมุงทิศตะวันออกติดกับสถานีตำรวจภูธรหนองปลือทิศใต้ติดกับสถานีตำรวจภูธรนาจอมเทียนและทิศตะวันตกติดทะเลอ่าวไทย ด้วยความยาวของชายหาดกว่า15 กิโลเมตรทอดยาวสวยงาม โดยมีอัตรากำลังพลอนุญาตทั้งสิ้น 468 นาย มีคนครอง 364 นาย ว่าง 109 นาย โดยแบ่งเป็นชั้นสัญญาบัตรอัตราอนุญาต 87 นาย ครอง 55 นาย ว่าง 32 นาย ชั้นประทวนอัตราอนุญาต 381 นาย ครอง 309 นาย ว่าง 77 นาย พัทยามีประชากรตามทะเบียนราษฎร์ประมาณ 100,000 กว่าคน แต่ประชากรแฝงและนักท่องเที่ยวที่แวะเวียนเข้าออกกลับมีมากมายหลายล้านคนต่อปี เราต้องเผชิญกับผู้คนที่หลากหลายและภารกิจแห่งความปลอดภัยที่หลายหลากในแต่ละวัน กำลังพลที่มีจึงจัดสรรให้พร้อมรับมือในแต่ละภารกิจอย่างเต็มกำลังและเราคือผู้รักษาความสมดุลของความปลอดภัยเราดูแลทุกสถานการณ์ด้วยรอยยิ้มด้วยกฎหมายและด้วยหัวใจที่มั่นคงยึดหลักกรอบการทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติสอดรับนโยบายของตำรวจภูธรภาค 2และข้อกำชับสั่งการของตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี จึงเกิดเป็นภาพการทำงานที่สำคัญและโดดเด่นเช่นภารกิจถวายความปลอดภัยพระมหากษัตริย์พระบรมวงศานุวงศ์พระราชอาคันตุกะและบุคคลสำคัญ ภารกิจอำนวยการความปลอดภัยให้กับเทศกาลท่องเที่ยวที่ยิ่งใหญ่ของเมืองพัทยาในทุกเดือนตลอดทั้งปี ผุดโครงการรองรับการให้บริการนักท่องเที่ยวต่างๆเช่นโครงการ5ปลอดการตรวจตาสถานที่สำคัญสถาบันการเงินเน้นในด้านการตรวจตาการป้องกัน การจัดอบรมกาดสถานบันเทิงการประชุมผู้ประกอบการ ซ้อมแผนต่างๆและปราบปรามอย่างต่อเนื่องนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ให้เกิดผลลัพธ์ปรากฏสู่สายตาผู้คนจนเป็นที่ยอมรับให้เป็นพัทยาโมเดลที่ทันสมัยเช่น กล้องวงจรปิดอัจฉริยะทั่วเมืองพัทยาและเพิ่มจำนวนอย่างต่อเนื่องการวิเคราะห์อาชญากรรม AI แบบเรียลไทม์ การรายงานสภาพการจราจรช่วงเทศกาลสดๆจากสนามจริง การใช้ AI ผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ที่รวดเร็วทันสมัยทันเหตุการณ์ ใช้ระบบการตรวจสอบสายตรวจโดรนทั้งสภาพการจราจรและความปลอดภัยในช่วงเทศกาลต่างๆประสานความร่วมมือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบบูรณาการความร่วมมือดูแลเมืองพัทยาอยู่ตลอดเวลา จัดการกับปัญหายาเสพติดในรูปแบบของแซนด์บ็อกซ์โมเดลพัทยาอย่างเป็นระบบครบวงจรเพื่อขยายต่อสู่พื้นที่ทั้งหมดโดยเริ่มจากแซนด์บ็อกซ์จอมเทียนซอย 3 ตึกหมาแซนด์บ็อกซ์และตึกแมวแซนด์บ็อกซ์อย่างต่อเนื่องจริงจัง เข้าถึงชุมชนหมู่บ้าน เช่น โครงการตำบลยั่งยืน Stronger Together ให้ความสำคัญต่อตัวแทนภาคประชาชน เช่น กตตร ตำรวจอาสา และหน่วยงานต่างๆ เข้าถึงสถานศึกษาครบทุกสถาบันการศึกษา ทั้งโครงการแด่วิทยากรบรรยายพิเศษ Police in School ครูธง 5 นาที และโครงการตำรวจประสานโรงเรียน การอำนวยความสะดวกด้านการจราจรในกิจกรรมต่างๆ เป็นต้น นี่เป็นเพียงบางส่วนที่หน่วยงานนี้ได้ร่วมกันดำเนินการ เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในพื้นที่เมืองพัทยาแห่งนี้ จนเกิดความอุ่นใจ เกิดความเชื่อมั่นศรัทธา จากประชาชนและนักท่องเที่ยว สมดังวิสัยทัศน์ของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ว่า เป็นตำรวจมืออาชีพ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใส เพื่อให้เกิดความผาสุกแก่ประชาชน